สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเล่มที่ 18 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ขณะที่ริมุรุกับเลออนกำลังถกเถียงกันอยู่ กีก็เลยกล่าวขึ้นมาว่า จริงๆเลย ทางที่คาดหวังว่า พอเจ้ามาแล้วจะผ่อนคลายขึ้น แต่ดูเหมือนว่าข้าจะคิดผิดไปเยอะเลย กีดูท่าทางจะเหนื่อยๆด้วยเหตุผลบางอย่างเขาได้หันหน้ามาทางริมุรุและบ่นเช่นนั้น ถึงจะไม่รู้ว่าเขาคาดหวังอะไรจากริมุรุก็เถอะ เรื่องที่ไม่เข้าใจเลย จากนั้นดิอาโบก็เลยพูดว่า คือไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็ตัดสินแพ้ชนะกันตรงนี้ให้จะชัดกันไปเลยก็ได้ไม่ใช่เหรอ โชคดีที่พวกมิซาลี ชินกับการกางม่านพลังเพื่อลดความเสียหายแล้วพอดีเลยขอรับ เขาจะบอกให้ริมุรุกับเลออน ต่อสู้ชี้ชะตากันเหรอ ริมุรุเมื่อคิดแบบนั้นก็เลยพูดว่า นายเนี่ยนะเป็นเจ้ามารเหมือนกันแท้ๆจะไปทำเรื่องบ้าบิ่นแบบนั้นได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่าริมุรุจะคิดผิดดิอาโบได้กล่าวว่าโปรดวางใจเถิดเพราะข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง ไม่จำเป็นต้องให้เป็นภาระของท่านริมุรุเลยขอรับ ดิอาโบได้หรี่ตาลง แล้วมองไปที่เลออน เป็นสายตาที่ดูราวกับนักล่าที่เพ่งเล็งเหยื่อ ถ้าเป็นหมอนี่อาจจะเอาจริงก็ได้ เพราะริมุรุ ก็ดูไม่ออกเหมือนกัน ว่าฝ่ายไหนจะชนะ ถ้าบอกว่าไม่สนใจเลยก็คงจะเป็นว่าโกหก แต่ถึงอย่างนั้นการปล่อยให้ทำเรื่องแบบนั้น ถือว่าเอาในหลายๆความหมาย ริมุรุจึงได้บอกว่า ฉันจะบอกว่ามันจะเกิดความเสียหายมหาศาลขึ้นมาต่างหากล่ะ ฉันบอกว่าภารกิจของนายคือคุ้มกันเลออนใช่ไหม แต่ถึงอย่างนั้นกลับให้ลองสู้กันเนี่ย มันใช่เรื่องที่ควรจะสลับความสำคัญเรื่องไง พอริมุรุได้สั่งสอนดิอาโบก็ซึมด้วยท่าทางผิดหวัง แม้จะไม่ใช่ท่าทางที่กำลังสำนึกผิด แต่เขาเองก็สบเสงี่ยมขึ้นมาแล้ว ริมุรุก็เลยถือว่ามันโอเค จากนั้นกีก็เลยกล่าวว่า สั่งสอนให้เยอะกว่านี้หน่อยริมุรุ หมอนี่เป็นผู้ที่ไม่รู้จักเข็ดหลาบของแท้เลยล่ะ เมื่อวานก็มาหาเรื่องข้าทั้งที่ก็ออมมือแล้ว แต่ยังทำลายที่ฝึกซ้อมไปซะได้เชียวนะ ไม่ เรื่องนั้นริมุรุเขาไม่รับรู้ เพราะถ้าถามว่าสาเหตุของการทะเลาะกันคืออะไร ก็ตัดสินใจไม่ได้เลยว่าฝ่ายไหนผิด แต่แล้วริมุรุก็ถามว่า เอ๊ะ นายกับดิอาโบสู้กันเหรอ เมื่อริมุรุพูดแบบนั้นกีก็ตอบว่า ใช่ ช่วงนี้มันน่าเบื่อหน่า ก็เลยปามือออกกำลังกายกันเบาๆไงล่ะ ริมุรุก็ไม่เข้าใจความหมายเลย ดูเหมือนว่าดิอาโบกับกีจะสู้กัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เกินบรรยาย ท่าทางจะเป็นเรื่องเมื่อวานริมุรุจึงได้คิดว่าค่อยยังชั่วหน่อยที่ไม่ใช่วันนี้ พอมองเลออน เขาก็ถอนหายใจอย่างไม่สบอารมณ์ออกมากๆ และเลออนได้กล่าวว่า ตอนแรกเริ่มจากเมดที่อยู่ตรงนั้น หาเรื่องดิอาโบก่อนละมัง เธอแพ้หลับขาบ เลยหนีไปพร้อมกับพูดจาขี้แพ้ชวนตีน่ะ ในขณะที่พูดว่าเมดที่อยู่ตรงนั้น สายตาของเลออนก็จับจ้องไปที่เลน และเลนก็พูดว่าไม่มีทาง อย่าล้อเล่นสิเจ้าขา ข้าไม่พูดจาขี้แพ้ชวนตีหรอกเจ้าค่ะ และเดิมทีก็ไม่ได้แพ้เจ้าค่ะ เธอไม่ปฏิเสธว่าทะเลาะกันสีหนา จากนั้นเลออนก็เลยพูดว่า ความคิดเห็นส่วนตัวของแกน่ะไม่มีค่าพอให้ฟัง เลออนปฏิเสธคำโกหกหน้าตายของเลนอย่างไม่ลังเล ดีอาโบได้รื้อฟื้นความพูดนั้นขึ้นมา คือข้าเองก็ไม่ชอบรังแกเมดผู้อ่อนแอ เลยยอมไม่เอาเรื่องนะขอรับ เมื่อดีอาโบได้กล่าวแบบนั้น เลนก็พูดว่าอะบอกแล้วไงว่าครั้งหน้าจะเอาจริงนะพอออมือให้ก็เลยเข้าใจผิดเลยเจ้าขา เมื่อเห็นว่าเลนไม่ยอมรับดีอาโบก็เลยบอกว่าลืมเรื่องที่พามิสซาลี่มาท้าทายข้าแบบ2 ต่อ 1แล้วเลยขอรับครั้งหน้าต้องอบรมอย่างเข้มงวดแล้วนะขอรับ ต่างฝ่ายต่างก็ยั่วยุกัน โดยที่ดีอาโบมีความใจเย็น และมิสซาลี่เองก็เย้ยหยันอีกฝ่าย ถึงริมุรุจะกังวลขึ้นมาว่าขืนเป็นแบบนี้จะใช้กำลังกัน แต่กลับไม่ได้คิดว่ามันแปลกเลย จากนั้นกีก็เลยกล่าวว่า เรื่องที่น่ารำคาญก็คือสองคนนี้ดันไปทำข้อตกลงกันตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ กีได้พูดเรื่องที่ไม่น่าเชื่อออกมา เหมือนว่าพวกเขาจะโต้เถียงกัน เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน จนน่าเอ็นดู เมื่อกีได้กล่าวถึงข้อตกลงระหว่างสองคน เลออนก็เลยเสริมว่า ถึงในช่วง2 สัปดาห์มานี้จะทะเลาะกันทุกวัน แต่กลับเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้น่ะสิ เนื่องจากเลออนก็เห็นพ้องกับเรื่องนั้น ความน่าเชื่อถือเรื่องที่กีพูดมาจึงเพิ่มขึ้น แล้วก็เข้าใจได้ว่า ถ้าเรื่องนั้นเป็นความจริง สมดุลกำลังรบจะต้องพังทลายลง จนได้กลายเป็นเรื่องที่น่ารำคาญใจ จากนั้นเลนก็เลยบอกว่า ไม่ใช่นะเจ้าขา มีหลักฐานอะไร ถึงได้พูดเรื่องเลวไหลพันนั้น เมื่อเห็นว่าเลนปฏิเสธ เลออนก็กล่าวว่า คิดว่าคนจะไม่แตกหรือไง ในการต่อสู้เมื่อวานก็ตะโกนว่ากวนโอ้ยกันหรือไง ตั้งใจให้มากกว่านี้สิดีอาโบไม่ใช่เหรอ เลนได้เอียงคอเล็กน้อยแล้วได้ถามด้วยความสงสัย เลออนจึงได้ตอบกลับโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า และตอนนั้นก็มีเสียงจากกีที่ฟังดูเหมือนจะเอื่อมระอาเพิ่มขึ้นมาด้วย เลนเอ๋ยท่าแท้ถูกเผยออกมาแล้วนะ จะว่าไปนี่เจ้าให้กำลังใจดีอาโบไม่ใช่ข้างั้นเหรอเนี่ย ตัวของกีที่เป็นเจ้านายเพิ่งจะรู้เรื่องนั้นจากเลออน และเลนก็เลยบอกว่าไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอกเพราะข้าไม่มีทางใช้คำชั้นต่ำแบบนั้น และยังเป็นข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของท่านกีด้วยเจ้าค่ะ นั่นต้องเป็นการเข้าใจผิดของท่านเลออนแน่ๆเลยเจ้าค่ะเธอยืนการอย่างผ่าเผยเลยนะคนคนนี้ ตอนที่กำลังทำสีหน้าจริงจังไม่ได้สังเกตมาก่อนแต่เธอคนนี้มีลักษณะแบบลูกคนสุดท้องสีหนาคนประเภทที่คิดเอาเองว่าทุกอย่างเป็นไปดั่งใจหวังโดยไม่คิดย้อนกลับไปถึงการกระทำและคำพูดของตนเอง รู้สึกว่า คนที่ถูกพี่ชายหรือพี่สาวเอ็นดู จะเป็นแบบนี้ได้ง่ายๆ แต่ว่าพอฟังมาถึงจุดนี้แล้ว แวบเดียวก็รู้เลยว่าคำพูดของฝ่ายไหนถูกต้อง และเรียมโลก็ได้ถามว่าดีอาโบทำไมเรื่องมันถึงได้กลายเป็นแบบนั้นได้ล่ะ ถ้าเป็นดีอาโบเขาคงจะไม่โกหกริโมโลริโมโลคิดแบบนั้นก็เลยลองถามไปตรงๆ ทันใดนั้นดีอาโบจึงได้ฉีกยิ้มและตอบคำถามว่า เป็นผลลัพธ์จากอิทธิพลของท่านริโมรุนาขอรับ ข้าได้บอกเล่าเรื่องราวของท่านริโมโลที่แฝงไปในลึกซึ้งให้เลนฟัง ด้วยเหตุนั้นเองเธอจึงได้เปลี่ยนใจเช่นกันนะขอรับ คำตอบของดีอาโบทำให้ริโมโลรู้สึกว่ามันน่ากลัว การล้างสมองเหรอริโมโลทำท่าทางจะพูดเช่นนั้นแต่กลับกลืนคำพูดนั้นลงไปจนหมดเส้น และริโมโลก็เลยพูดว่างั้นเหรอ ถ้าจากริโมโลเลนก็เลยกล่าวว่าที่จริงข้าเป็นแฟนคลับของท่านริโมโลนะเจ้าขา เพื่อแลกกับการให้ดีอาโบเล่าเรื่องราวให้ฟัง ข้าก็เลยตัดสินใจให้ความร่วมมือกับเขาแค่นิดหน่อยนะเจ้าค่ะ เลนได้ถอนสายบัวอย่างงดงาม แล้วได้ยืนการเช่นนั้น บางทีคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เอาตนเองเป็นที่ตั้งสุดๆเลยไม่ใช่หรอกเหรอ เพราะดีอาโบก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน งานที่พวกเขาถูกคอกันจึงเป็นที่เข้าใจกันได้สินะ และริโมโลก็เลยพูดว่าโอ้โอ้ ริโมโลจะพูดอะไรได้อีกล่ะ พอริโมโลมองไปที่กีด้วยความรู้สึกกลุ้มใจเล็กน้อยกีเองก็ส่ายศีรษะราวกับจะบอกว่ามันสายไปแล้ว และกีก็กล่าวว่าขอโทษแทนพวกซื่อบื้อของข้าด้วยนะ พอกีได้กล่าวแบบนั้นริมุรุก็บอกว่าไม่หรอกไม่หรอกเพราะดิอาโบก็สร้างความเดือดร้อนเอาไว้ด้วยเรื่องนั้นเราก็หัวอกเดียวกันแหละ กีเองก็รับมือลำบากสินะถึงขั้นที่ความรู้สึกใกล้ชิดกันที่มีตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่มขึ้นมากเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามมิซาลีที่รักษาสีหน้าที่ไร้ความรู้สึกเอาไว้ได้ได้ตอบสนองต่อคำพูดของกีอย่างน่าประหลาดใจเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะเลน กระทั่งข้าก็เลยได้รับการปฏิบัติแบบคนซื่อบื้อทุกทีเลยงั้นเหรอพอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็คิดว่า เป็นท่าทางที่รู้สึกได้ถึงความเป็นจริงแล้วสินะ ถึงริมุรุจะไม่กล้าพูดแต่ริมุรุก็คิดเหมือนกันว่าเรื่องนั้นดูท่าจะถูกต้องแต่ว่าการพูดแทรกเรื่องของคนนอกไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ริมุรุจึงทำเป็นไม่ได้ยินคำพึมพำเช่นนั้นเองหลังจากที่คุยเรื่องสัพเพเหระกันสักพักปลายทางที่ริมุรุถูกนำทางไป ริมุรุได้ติดตั้ง วงแหวนเวทสลับเคลื่อนย้ายเอาไว้ในห้องลับที่อยู่ด้านหลัง ระหว่างท้องพระโรงที่มีบัลลังก์อยู่ เนื่องจากมีน้ำหนักมากถึงหลายสิบตัน ถ้าได้ติดตั้งไปครั้งหนึ่งแล้วจะขยับลำบาก หลังจากนั้นเนื่องจากธุระเสร็จแล้วริมุรุก็เลยขอตัวลาอย่างรวดเร็ว เลออนได้ทำท่าทางอยากจะให้ริมุรุพาดิอาโบและเลนไปด้วยแต่แบบนั้นคงจะเป็นอุปสรรคต่อกลยุทธ์ ต่อให้ไม่มีอุปสรรคริมุรุก็ไม่คิดที่จะรับเอาไว้ จึงได้ตัดสินใจให้เลออนอดทนและแล้วก็ถึงตอนจากลาเลออนได้กล่าวว่าฝากคุโรเอะด้วยนะ ริมุรุได้รับการกำชับจากเลออนเช่นนั้น เนื่องจากไม่ถึงกับต้องบอก ริมุรุจึงได้พยักหน้าและบอกว่า วางใจได้เลย เลออนทำตัวไม่ยึดติดผิดคาด อาจจะเป็นเพราะทำใจยอมรับได้แล้วเพราะริมุรุคิดว่าเขาจะเซ้าซี้มากกว่านี้ริมุรุก็เลยเก็บเรื่องที่ผิดคาดเอาไว้เล็กน้อยไว้เป็นความลับ ในช่วงเวลาปกติก็เป็นผู้ชายที่หล่อเท่นี่นา ไม่เพียงแค่นั้นความจริงที่น่าตกใจได้เป็นที่กระจ่างแล้วที่จริงงานอดิเรกของริมุรุกับเลออนเหมือนกัน ไม่ได้หมายถึงโลลิคอนหรอกนะ ไม่ใช่เรื่องนั้นความฝันของเลออนคือการเป็นสถาปนิกนั่นเอง จึงเป็นเหตุผลว่าเขามีเซนส์ด้านความงามที่ยอดเยี่ยม ริมุรุได้ยินเรื่องนั้นจากการพูดคุยสัพเพเหระ เนื่องจากผู้ชมเมืองและปราสาทแห่งนี้แล้ว พอได้ยินเขาก็เข้าใจได้ เพราะริมุรุเองก็ยอมรับว่าเซนส์ของเลออนนั้นฉูดฉาดทีเดียว ถึงจะน่าหมั่นไส้แต่เขาเป็นวัยรุ่นเทรนดีนั่นคือการประเมินแบบใหม่ที่ริมุรุได้ประเมินให้กับจอมมารเลออน ริมุรุปรับความสัมพันธ์กับเลออนในลักษณะนั้นและการเยี่ยมเยือนมหานครทองคำเอลโดราโดก็สิ้นสุดลงโดยสวัสดิภาพ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า